มาแล้วครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล นะครับผมกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมพี่น้อง บรรยากาศหลังเลิกงานครับผมพี่น้องหลังจากหยุดยาวไปแล้วเนาะเฮ็ดงานมื้อแรกครับผมพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนครับผมฮ้อนครับฮ้อนแน่อีหลี มื้อนี้ก็เลิกทุ่มสี่สิบห้า ได้โอสองจุดห้าแม่นบ่ไอ้ ทิมกระป๋องบ่มื้อน่ะ
แม่นครับมื้อนี้ทิ่มกระป๋องครับ
แม่นบ่ เออวะไปทิมขยะพอดี เดี๋ยวมื้อนี้ทิมแบบขยะรีรีไซเคิลนะครับผม เดี๋ยวที่พาไปทิมขยะรีไซเคิล พาไปเบิ้งม่องทิมม่องแยกวิธีการแยกแต่ละอย่างละอย่างพร้อม ก็เป็นบรรยากาศหลังเลิกงานแล้วผมเข้ากาเศร้าเนาะอาทิตย์นี้ก็เลย โอ้หยุดยาวหยุดยาวอาทิตย์กว่าพุ่นพี่น้องเก้ามือสิบมือพุ่นนะครับผม หยุดหน้าฮ้อนนะหยุดประจำปีเขานะครับผมก็เลยมื้อนี้เฮ็ดงานมื้อแรกโอ้ พอมันสิตายพี่น้องนอนกับว่าหลับเมื่อคืนนะครับผม นอนตีสาม นอนตีสามตื่นเจ็ดโมงพี่น้อง โอ้ กาแฟก็เอาไว้อยู่ครับผมมื้อนี้ โอ้เนี่ยผมบรรยากาศเนาะ อันนี้ก็บ้านคนไทยเลย หลังนี้บ้านบ้านบ้านโทนี่ซังนะ โทนี่ซังครับผม เดี๋ยวผมที่พาแยกอ่าพวกขยะรีไซเคิลนะครับผมมันนะพวกกระป๋องเบียร์ พวกขวดแก้วขวดใสขวดสีขวดขุ่นสิ แล้วก็พวกขวดน้ำ แยกแต่ละอย่างละอย่างเลยนะครับผมดูสิ แยกให้เบิ้งพร้อมนะครับผมแล้วก็ ที่พาไปเบิ้งตอนทิมพร้อมมื้อนี้เนาะ เต็มเต็มไปเลย โอ้ แต่ว่าอันดับแรกกะ หดผักสะก้อนครับผม ผักสิตายแล้วพี่น้องว่าได้หดผักหลายมือแล้ว หดผักสะก้อนครับผม สะระเนี่ยกับผักแพรวผักอีตู้ ผักอีตู้ติดแล้วนะพี่น้อง เมื่อยครับผมฮ้อนคักฮ้อนจะตายครับอีหลี อืมหุ่นงามอยู่ด้วยครับผมมันฮ้อนหลายผักกระโปงเนาะ ถ้าใส่ปุ๋ยแล้วด้วยนะครับผม ผักกระโปงฮ้อนคักฮ้อนแน่ พอแล้ว โอ้เดี๋ยวแยกขยะก่อนประเทศนะพี่น้อง หิวเข้าใช่ปะ แยกขยะซะก่อนครับผมมันสิเดือกเนาะ นี่มันจะมีพวกกระป๋องเบียร์ เนี่ยป๋องเบียร์ ป๋องเบียร์แล้วก็พวกขวดน้ำ แล้วก็พวกขวดแก้วของสิก็ต้องล้างซะก่อนนะครับผมนี่ ล้างซะก่อนนะครับผมพี่น้องนี่แหละประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแผลก่อน เดี๋ยวผมสิ พาแยกแล้วก็ ให้เบิ่งแต่ละอย่างละอย่างนะครับผมแล้วก็ทำความสะอาดพร้อมนะครับผมพี่น้องถ้าเบิ่งนำกันครับ มาครับผมพี่น้องวันนี้ผมที่ ยกตัวอย่างให้เบิ่งนะครับผมพี่น้องที่สาธิตที่เบิ่งว่าในการแยกในการทิมนะครับผม คือยังขวดน้ำนี่เห็นป่ะครับผมพี่น้องเขาก็ต้องฝานี่ก็ต้องแยกแยกมองทิมต่างหากได้กับสลากมานะครับผมนี่ นี่ครับผม นี่อันนี้ทิมขยะพลาสติกครับผมเนี่ย ตอนนี้เราต้องทิมขวดต่างหากครับผมพี่น้อง เราก็บีบทั้งที่นะครับผม บีบมันแปะแปะแต่ซะก่อนนะครับผมนี่พี่น้องอันนี้คือขวดน้ำนะครับผม ครับ เราไปที่นี่ส่วนขวดนะครับผมพี่น้องเนี่ยอันซุ้มขวดเขียวของซี่ ฝาเราก็ต้องเอาออกซะก่อนนะครับผม ฝาพลาสติกนี่เราก็ต้องทิ่มขยะพลาสติกครับผมนี่พี่น้อง อันนี้จะเป็นถุงขยะพลาสติกของผมเนาะ อาทิตย์หนึ่งทิ่มเท่านึงนะครับผมแต่ว่าพวกขยะรีไซเคิลซุมนี่เดือนหนึ่งทิ่มเท่านึงนะครับผมพี่น้อง แล้วก็ประเภทฝาซุมนี่นะครับผมพี่น้องฝาเหล้าฝาพวกเป็นอลูมิเนียมสังกะสีอย่างสิพี่น้องอันนี้ก็ต้องแยกอีกต่างหาก อันนี้ทิ่ม อาทิตย์แรกของเดือนนะครับผมนี่นะครับผมนี่ปั๊บนี่ แล้วก็พวกฉลากนี่พี่น้องเวลาขวดแก้วถึงก็ต้องซีกออกซะก่อนนะครับผมนะ ปั๊บ นี่ครับผมสิ อันนี้ทิ่มพลาสติกอันนี้ก็ไปทิ่มเป็นแยกเป็นรีไซเคิลนะครับผมแต่ว่าก็ต้องล้างซะก่อนนะครับผม ปั๊บ นี่นะครับผม แล้วกะพวกกระป๋องครับผมพี่น้องอันนี้เป็นยกตัวอย่างเนาะอันนี้เป็นกระป๋องเบียร์กระป๋องอ่อนๆน่ะกระป๋องอลูมิเนียมบ่ แป้งนี่เป็นกระป๋องไอ้พวกกระป๋องแข็งๆปลากระป๋องพวกกระป๋องกะทิเอ็งเสียพี่น้อง อันนี้มันมันบ่บ่บ่ได้ทิมรวมกันได้ครับผมอันนี้ทิม อาทิตย์สุดท้ายของเดือนอันนี้ทิมอาทิตย์แรกของเดือนนะครับผมนี่ พวกอ่าพวกกระป๋องนานาพวกสังกะสีเขาเอิ้นนะนี่ อันนี้ก็แยกต่างหากนะครับผมพี่น้องเบิ่งรถว่า บ้านเขาเป็นอย่างมันคือสะอาดเบิ่งเบิ่งวิธีการทิมขยะรถพี่น้องเขาโคตรเคร่งครัดเลยนะครับผม บัดที่นี่แล้วก็พวกขวดสีนะครับผมพี่น้อง พวกขวดสีแล้วก็ขวดใสเองจ้ะ ทั้งเสียครับผม อันนี้ก็ต้องได้แยกทิมอีกต่างหากเขาก็สิมีเขาก็สิมีกล้องกล้องให้ใส่แยกแยกแยกแต่ละแต่ละสีแต่ละประเภทประเภทนะครับผมพี่น้อง เอาง่ายๆพี่น้องก่อนที่ทิมขยะก็ต้องก็ต้องได้ล้างก่อนนะครับผมเนี่ยก็ยังซอสมันบ่อันนี้ขวดซอสพริกเนาะเนี่ยเห็นบ่เนี่ยมันมีซอสอย่างอยู่ข้างในสิซอสไปที่มึงสิบ่ได้เด้ เขาบ่เก็บไปให้เด้พี่น้องเขาจะเอาไว้มองทิมขยะเลยนะครับผม อันนี้ผู้ใดสิมานะครับผมพี่น้องเบิ่งไว้นะครับผมแต่ละมองแต่ละบอลก็สิคล้ายๆกันนี่แหละ มันก็ต้องล้างซะก่อนนะครับผม เอาง่ายๆด้วย ได้ล้างฮอดขยะนะครับผมพี่น้อง มันบ่สะอาดมันสิไปใส่เนาะบ้านเมียงเขานะครับผมพี่น้องเบิ่งรถ พุ่นนะได้ล้างฮอดขยะเนาะก่อนทิ่มก็ได้พวกอันนั้นคือกันพวกขยะพลาสติกคือกันครับผมพวกธาตุโฟมมันเนี่ยพี่น้อง พวกธาตุโฟมธาตุโฟมเวลาเราซื้อพวกเนื้อพวกปลาพวกอย่างมาถ้ามีพวกเลือดพวกคราบอย่างติดสิเราก็ต้องล้างทำความสะอาดซะก่อนจนค่อยจนค่อยสิทิ่มได้เด้ครับผม นี่ครับผม เราก็ต้องทำความสะอาด ครับ ครับผมที่พาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการแยกความก็สิมีลังให้เป็นประเภทประเภทเลย ลังนี้ใส่ขวดแบบใดแบบใดใส่อหย่างจังใดนะครับผมมาแรกๆก็บ่เป็นดอกพี่น้องก็มีรุ่นพี่เพิ่นสอนแหน่แล้วก็ก่อนเฮาก่อนเฮาสิเข้ามาโรงงานอ่ะเขาก็สิอบรมเฮาอยู่นะครับผมที่เฮามาเรียนที่ญี่ปุ่นเดือนนึงอ่ะพี่น้องการแยกขยะการทิ้มขยะนะครับผมว่าแต่แต่แต่ละเมืองแต่ละจังหวัดก็ ก็อาจสิบ่คือกันพี่น้องแต่ว่าพื้นฐานมันเรามันมันก็สิคล้ายๆกันจังซี่ล่ะนะครับผมไปบัดนี้ผมก็สิพาไปทิมนะครับผมพี่น้องเบิ่ง ปองเบียร์ขวดน้ำเต็มรถผมอยู่ <laughs> ไปไปทิมขยะนำกันครับผมบัดนี้นะโอ้ยพี่น้อง เบิ่งครับผมพุ่นนะ <laughs> ปองเบียร์ ปองเบียร์เต็มสองท้ายรถเลยพุ่นนะพี่น้องสองถุงเป็นไงอันนี้กินอาทิตย์เดียวนี่นะพี่น้องหยุดยาวนะครับผมกินข้าวกินเนี่ย กินข้าวซุ่มกินกินข้าวซุ่มกันแล้วมันเลยกินข้าวเสียบไปพี่น้องก็ได้ แก้แน่น้อยก็จะเป็นขวดน้ำบ่ผมแยกแยกแยกออกแยกออกแล้วก็เทลงเลย ส่วนขวดแก้วอย่างจังซี่พวกกระป๋องแก๊สอย่างจังซี่ก็เดี๋ยวสิไปแยกให้เบิ่งนะครับผมว่าทิมจังใดสำหรับที่ผู้ใดกำลังสิมานะครับผมพี่น้องแต่ตอนนี้ก็ หมดแล้วหรอมั้งนี่คุณครับผมเบิ่งรถ ไปสิมาครับผมพี่น้องเบิ่งไว้นะครับผมวิธีการแยกขยะการทิ้งขยะนะครับผมกระทายไว้หลายคลิปแล้วล่ะแต่วันนี้ก็สิมาอัปเดตในการทิมให้เบิ่งอีกนะครับผมพี่น้องถ้ามันหาคลิปเก่าบ่เห็นเนาะ นี่ครับผมไปเดี๋ยวไปเจอกันที่มองทิมขยะพุ่นละครับบาทที่นะพี่น้อง โอ้มาแล้วครับผม เต็มอันเนี้ยเลยครับผมพี่น้อง <laughs> ไปวันนี้เรามาแยกทีมแต่ละอย่างนำกันครับผมบัดที่นะ นี่นะครับผมพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นพวกขวดน้ำครับผมนี่ ขวดน้ำเห็นปะมันจะเป็นกระป๋อง มันจะเป็นขวดนะครับผมพี่น้องอันนี้ของคนไทยนำกันนี่นะอันนี้พวกแกะนะลักไก่ครับผมพูดนะอันนี้ขวดเหล้า กระป๋องแก๊สกระป๋องแล้วก็ขวดสีสิครับผมขวดใสขวดสีก็แยกให้มันชัดเจนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกระป๋องเบียร์ครับผมพี่น้องนี่ เออ ตัวนี้ก็จะเป็นขวดน้ำครับผมพี่น้องนี่ นี่ครับผมมาที่นะอันนี้ก็จะเป็นพวกขวดนะครับพี่น้องอันนี้ขวดอ่าขวดคุณนะครับผม นี่อันนี้ขวดใส นี่ขวดใสนะครับผม มันเป็นไฟระบบเซ็นเซอร์พี่น้อง อันนี้ขวดใสนะครับ อันนี้ขวดใสนะครับผมนี่ อันนี้ขวดสีเขียวพี่น้องนี่ก็ต้องแยกนะครับผมนี่นี่ก็ใส ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นป่องแก๊สพี่น้องป่องแก๊สกับป่องอ่า ซีดน้ำยาไอซีดยายาไอยาซีดฆ่าฆ่าแมงสาบนะครับผมนี่ นี่นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้ก็ถุงเขาก็เก็บถุงไปพร้อมเด้ ไม่ได้ใส่อีกนะครับผมพี่น้องถุง ถุงนี้ก็ทิ้งบ่ได้ นี่แหละครับผมพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละเนี่ย นี่ครับผมวิธีการแยกขยะทิ้งขยะรีไซเคิลเนาะเขาเอิ้นขยะรีไซเคิลครับผมนี่ครับผมพี่น้องของผมนะมันมันสิมีตารางบอกแต่ละอย่างแต่ละอย่างอยู่นะครับผมนี่ ว่ามือใดที่มีอย่างจังใดนะครับผมพี่น้อง นี่แหละนะครับผมก็สิประมาณนี้นะครับผมพี่น้องสำหรับทีมขยะรีไซเคิลเนาะ เรียบร้อยแล้วครับผมมาเนี่ย กลับบ้านก็พี่น้องหิวข้าวแล้วครับผม หิวข้าวหิวข้าวครับพี่น้องเลิกงานเนาะยังไม่ได้กินข้าวอยู่ครับพี่น้องหิวข้าวตั้งแต่ห้าโมงพุ่นนะช่วงเฮดโอพุ่นนะครับผมไปกลับบ้านก่อนบัดนี้นะครับ ฮ่าเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องนี่แหละทิมขยะเนาะบ่ต้องบ่ต้องแปลกใจครับผมว่าเป็นอย่างบ้านเมืองเขาคือสะอาดพี่น้องเบิ่งแต่การทิมขยะรถนะครับผมใครอยู่มองผมอยู่กับมองทิมขยะกับโรงงานกับบ่ไกลกันอยู่หน้าอยู่หน้าโรงงานผมมาละครับผมพี่น้อง โอ้ เมื่อย เฮ็ดงานก็เมื่อยแล้วพี่น้องฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ก็เลยโอ้โห โอ้โหฮ้อนพี่น้อง อ่า โอ้ นี่แหละครับผมพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นคลิปบรรยากาศหลังเลิกงานครับผมพี่น้อง เฮ็ดงานมื้อแรกหลังจากหยุดยาวนะครับผมพี่น้องหยุดไอ้หน้าฮ้อนนะครับโอ้หยุดงานเก้ามื้อสิบมื้อพุ่นนะครับผมป๊อดก็เลยว่าเลิกงานมาก็พอดีมื้อนี้ทิมขยะไอ้รีไซเคิลพี่น้องพวกกระป๋องพวกขวดแก้วอหย่างจังซี่ล่ะก็เลยมาถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนะครับผมพี่น้องวิธีการแยกขยะทิมจังใดเฮ็ดจังใดแน่ นะครับผมก็ยังผมว่าล่ะพี่น้องบ่ต้องแปลกใจว่า บ้านเมืองเขาเป็นอย่างคือสะอาดแท้จังซี่นะที่ผมถ่ายคลิปก่อนหน้านี้ไปอะที่พาไปเบิ่ง รอบๆนี่ ที่พาไปเบิ่งรอบๆแถวผมอยู่นะครับผมพี่น้องโอ้โห สุดยอดอีหลีขี่รถจักรยานไปนำทางเลยพี่น้องแทบจะบ่มีขยะนี่นำข้างทางเลยนะครับผมบ่ต้องบ่ต้องแปลกใจว่าบ้านเมืองเขาคือสะอาดเบิ่งตั้งแต่วิธีการทิ่มขยะรถพี่น้อง ต้องได้ล้างก่อนต้องได้ความสะอาดทำความสะอาดก่อนอีหยังจังซี่แหมป๊าดดอกมาแรกๆก็โอ้มันปานนี้อยู่ต้นในประเทศเนี่ยหั่นดอกว่าก็เลยอยู่ไปอยู่มาอยู่ไปอยู่มาก็เออ มันก็บ่แปลกใจดอกเป็นอย่างบ้านเมืองเขาคือสะอาดเป็นอย่างบ้านเมืองเขาคือ เดี๋ยวไปใส่แล้วมันมันมันไอ้มันเป็นว่ามันไอ้สะอาดหูสะอาดตาดีขนาดพี่น้องสำหรับโซนมองผมอยู่เนาะแต่ว่ามองอื่นที่เป็นจังไดก็บ่รู้แต่คิดแต่ผมคิดว่าญี่ปุ่นก็สิเป็นคือกันจังซี่เบิดล่ะพี่น้องกฎหมายคือกฎหมายอีหยังทุกอย่างก็ถ้า ก็ถ้าเอาไปทิ่มผิดแม่นบ่ล่ะเขาก็สิเคลมมาทางบริษัทบริษัทก็สิเอิ้นเขาไปอบรมอีกอบรมเนี่ยล่ะถึกด่าเนี่ยอบรมเนี่ยเนี่ยล่ะพี่น้องเขาก็สิว่าให้แน่เนาะเป็นหยังคือทิ่มบ่ถือเขาคือบอกลงทางจังซี่นะพี่น้องก็ พยายามผู้ใดมาใหม่ก็พยายามเบิ่งเป็นแนวทางเอานะครับผมเอาก็สิประมาณนี้พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ดึกแล้วสามทุ่มแล้วครับผมก็สิ กินข้าวอาบน้ำนอนก่อนนะครับผมจังไดแล้วก็ฝากให้ด้วยพี่น้องน้ำพริกกากหมูม่อนซังนะครับผมผู้ใดบ่มักแบบน้ำพริกกะแบบแคบหมูก็มีนะครับผมพี่น้องทักเข้าไปสอบถามตามที่ผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับผมพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนำแน่นะครับผมผู้ใดสงสัยอหย่างอยากถามอหย่างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยพี่น้องหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอ้สำหรับคลิปนี้ก็เมื่อยพี่น้องเฮ็ดงานโอ้ว่าแม่นว่าแม่นไอ้ว่าแม่นสิหลับกลางอากาศครับผมพี่น้องเมื่อยแฮงครับผมเมื่อยอีหลีดิโอ้เอาเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ